สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดู รถกระบะของเมืองไทยครับผมที่ฮิตๆกันอยู่ตอนนี้ครับผม ฟอร์ดเรนเจอร์ครับผม วันนี้มาดูกันครับว่า มีอะไรกันบ้างครับผมมาครับ นี่ครับชุดข้างหน้าก็จะประมาณนี้ครับผม ไฟ LED ไฟ LED ตัวนี้จะดีมีดีอย่างหนึ่งคือว่า จะเคลื่อนไปตามที่เราเลี้ยวครับผม ไฟตัวนี้ให้ความสามารถพิเศษครับ แล้วก็ นี่ครับชุดข้างหน้า นี่ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ครับผม เนี่ยครับจะเป็นไฟ ตัดหมอกครับผม เนี่ยครับเซ็นเซอร์รอบคัน นี่ครับคันนี้จะมีดีอย่างหนึ่งคือว่า เขาจะมี กล้องข้างด้วยครับผมติดอยู่กระจกข้างครับผมนี่ครับเวลารถวิ่งผ่านหรือวิ่งอะไรหรือเราใกล้อะไรเขาจะส่งสัญญาณเตือนเราตลอดครับผม แต่ตัวนี้เป็น ตัวท็อปนะครับผมของ Wildtrak Ford Ranger Wildtrak เป็น bi-turbo ครับผมเทอร์โบคู่ 10 สปีด รุ่นนี้นะครับนี่ครับสีสันสวยงามมากครับผม ส่วนล้อครับผม เนี่ยครับแม็ก เขาจะสวยมากครับผมแม็กคงทนต่อการใช้งานครับผม นี่ครับ ยางก็จะเป็นยางของกู๊ดเยียร์ครับผม เนี่ยครับ เป็นขอบ 18 นะครับผม 255/65 ครับ เนี่ยครับโครงสร้างเขา แล้วเราจะมาดูกันข้างในครับผมว่าเขาจะดีไซน์ออกมาแบบไหนครับผม นี่ครับมาดูครับผม อันนี้ก็จะเป็นระบบ กระจกครับผม ระบบเลื่อนกระจก กลับไปกลับมาเอ้ยขึ้นลงครับผม อันนี้ก็จะเป็นล็อกกระจกล็อกประตู นี่ครับคอนโซลพวงมาลัย นี่ครับ คอนโซลพวงมาลัยเราสามารถสั่งการด้วยพวงมาลัยได้ครับผม แต่จะมีดีอย่างหนึ่งรุ่นนี้เขาอะ จะมีหน้าจอมาให้ใหม่ครับผมกว้างมากยาวมาก ในการเดินทางเนี่ยครับระบบเกียร์ ขับเคลื่อน4ล้อ2ล้อขึ้นเขาลงห้วยครับผม ได้หมดครับรุ่นนี้เขาไปได้ทุกที่ เนี่ยครับรุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้10 สปีดนะครับผม เนี่ยครับ P นี่คือจอดเราต้อง ไอปรับเกียร์มาที่ตัว P ครับผม เกียร์ R เกียร์ถอย N คือเกียร์ว่างครับผม D คือเดินหน้าครับ นี่ครับเขามีระบบหลายอย่างครับผมเบรกมือเขาจะใช้เป็น ปุ่มแล้วนะครับทุกวันนี้เบรกมือเนี่ยครับเบรกมือเขาจะใช้เป็นปุ่มไอ้นี่ ปุ่มกดแล้วนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับผม ดีไซน์สวยงามมากครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกอย่างหนึ่งที่ ต้องรู้ครับผม ในความทันสมัยของ Ford Ranger นี่ครับผมเวลาเราร้อน เขาจะมีแอร์เพิ่มมาให้ข้างหลังครับ สองตัวนี่ครับแอร์เขาจะมีเพิ่มมาแล้วก็ไฟ DC สำหรับไฟบ้านครับผม AC 250 โวลต์ 400 วัตต์ครับผม เนี่ยครับ เวลาเราเดินทางหรือปิกนิกท่องเที่ยวก็จะสะดวกสบายเพิ่มขึ้นครับผม นี่ครับ ความทันสมัยของ Ford Ranger ก็จะประมาณนี้ครับผมนี่เป็นคร่าวๆนี่ครับ ชุดไฟท้ายของเขาครับผม ชุดไฟท้าย นี่ครับ แล้วก็จะมีกล้องหลัง อันนี้กล้องอันนี้ครับผมกล้องหลังของ Ford Ranger ครับผม มันจะมีความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยต่อการขับขี่ครับ เนี่ยครับ แต่ตัวนี้เป็น4x4นะครับผม รุ่น Wildtrak เนี่ยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็น sport bar sport bar ครับผม แต่มีความสะดวกสบายอย่างหนึ่งคือว่า เขาจะมีไฟให้ข้างหลังด้วยครับผม อันนี้เป็นไฟ DC ครับผมของใช้ได้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเรือนภายในบ้านครับผมเนี่ยครับปลั๊กสาบตาครับผม นี่ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตหรือที่จุดบุหรี่ก็ได้ครับ เนี่ยครับ ความสะดวกครับสบายมาพร้อมกับ Ford Ranger ครับผม นี่ครับ ไปพอมึงจะหมุนกู